สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมลอทุ่งครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมลอทุ่งเดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อแดงเนาะครับเนาะพ่อแดงนี่ครับ เพิ่นสูญเสียอาจารย์ครับพระผู้เป็นอาจารย์ครับบวชมาแต่น้อยครับ FC ก็ขอแสดงความเสียใจครับพ่อแดงครับ พระผู้เป็นอาจารย์ของพ่อแดงนี่มรณะครับเพิ่นมรณะครับพ่อแดงกับไปทำบุญไปส่งนี่ล่ะครับ FC เนาะ พ่อแดงเพิ่นได้ผ้าคลุมมาครับ FC ได้ผ้าคลุมของอาจารย์มาครับ เพิ่นเห็นตัวเลขครับ FC เห็นตัวเลขสองตัวปรากฏขึ้นในผ้าคลุมที่บ่ครับพ่อแดง
ครับผม
คนอื่นเห็นบ่ครับ
บ่ครับ
เห็นแต่พ่อแดง
ครับ
เห็นสองตัวหรือสามตัว
สองตัวครับ
สองตัวครับ FC เนาะโอ้ยครับเดี๋ยวมาถามพ่อแดงกันเลยครับเลขขึ้นในผ้าคลุมอาจารย์นี่ที่เพิ่นมรณะนี่ครับสิเป็นตัวใดเนาะไปรับชมกันครับ สวัสดีครับพ่อแดงครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะพ่อแดงสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะพ่อแดง
ผม
สวัสดีครับพ่อแดงสวัสดีครับ
ค่ะ
อัน
ครับ
บ้านนี่ผมเมื่อบ้านเนาะ
ครับ
ไปเฮ็ดบุญครับหลวงปู่
ครับ
หลวงปู่เราเสีย
ครับ
เขาเอาผ้าคลุมมาให้เห็น
ผ้าคลุมหลวงปู่นั่นบ่ครับอู้สาธุสาธุครับ
ครับ อันเห็นตัวเลขอยู่ในผ้าคลุมเพิ่น
อืม
อัน ผมบอกซื่อๆนี่ล่ะโลดแจ้งๆกันนี่ล่ะ
ครับ
อันอยู่ในผ้าคลุมเพิ่น
เพิ่นมาหาอยู่บ่ครับ
เพิ่นผมไปอัน เมื่อบ้านนะครับเขาว่าเฮ็ดบุญหาปู่ผมก็เลยไปหาเพิ่น
อ๋อครับ อืม ครับเอาเว้าต่อเลยครับ
บัดนี้เขาเอาผ้าคลุมมาให้ผมเบิ่ง
ครับ
นี่ล่ะผ้าคลุมเหมือนอาจารย์เจ้า
อืมครับ
ผมก็เลยว่าไสผ้าคลุมเพิ่นบ่ล่ะ เพิ่นเขาอันหลวงปู่อัน ผู้ค้ำแทนเราอยู่หั่น
ครับ
เราหยิบมาให้ผมเบิ่ง
ครับ
นี่ล่ะอัน อาจารย์เจ้าเสียไปแล้ว เพิ่นก็เลยเอาผ้าคลุมมาให้ผมเบิ่ง
ครับ
เห็นตัวเลขอยู่ในผ้าคลุม
โอ้จักตัวครับเลขสองตัวหรือสามตัวโอ้สองตัว
สองตัวครับ ครับ
อืม
27
27
ครับ
อ้าวจดไว้ FC จดไว้
เข่งๆเลยเด้อ
เค็งๆเลย
เห็นอยู่ในผ้าคลุมคักๆเลย
ครับ
ตัวแดงจึงคืง
สีแดงเลย
ครับ
อืม
แทนที่ว่าผ้าคลุมมันก็สีนั่นแล้ว จังไหนจังแดงกว่าอันผ้าคลุม
แดงแจ๊ะขึ้นมาเลย
ครับ
ครับอู้เพิ่นให้โชคที่นี่เนาะ
ที่แม่นนะครับ
มีคนเอาปากกาไปจดไว้อยู่บ่ล่ะครับ
บ่ครับ เห็น
แม่นบ่
เองเลยล่ะ
เห็นคือมันขึ้นมาเลยบ่ครับตัวเลข
ครับ เพราะว่าเพิ่นเอาออกมาจากกันหม่องเพิ่นเสียนะครับ เอามาให้ผมเบิ่ง
ต
อ้าวนี่เนี่ยเบิ่งเด้อผ้าคลุมอาจารย์เจ้า
ครับ
ผมก็เห็นอีหลีบาด
ครับ
เป็นตัวแดงจึงครึ่ง
ครับ
อยู่ในผ้าคลุมดอก
อืม
คักคัก
ตัวเลข
27ครับ
27ลอยขึ้นมาเลยบ่ครับ
อยู่ในผ้าคลุมเด้อครับ
อันเห็นตลอดแล้วบ่หายไปบ่ครับ
บ่ครับ
โอ้ครับ
ผู้อื่นไปเบิ่งก็บ่เห็น
โอ้ผู้คนอื่นไปเบิ่งบ่เห็นฮ้วย
บ่ครับ ไปนำกันเข้าไปหั่นศิษย์เพิ่นเข้าไปนำกันกับผม
ครับ
5 คน
ครับ
อ้าว กูคือบ่เห็นเพิ่นว่า
อืม
คือเห็นแต่มึงแท้
โอ้ย
เพิ่นฮักมึงหลายกว่ากูบ่เพิ่นว่า
โอ้คุยกันนั่นน่ะ
กูก็ครับ จักแหล้ว
อืม
กูเกิดมา กูบวชมาอยู่กับเพิ่นนี่3 ปี4 ปี กูก็ฮอดแต่สิได้ มาเอาผ้าคลุมเรามาเฮ็ดบุญหาเรา
บวชมา3-4ปีแล้ว
ครับ
อืมครับๆๆ
ผมบวชมาแล้ว3-4 ปี ผมจั่งได้มาเอาเมีย
อืมครับๆ
อันผมก็เลยบ่ได้ไปหาเพิ่นจักเทื่อ
อืมบวชแต่น้อยๆพู้นติซั้นนี่
ครับ
ครับ
บวชแต่เป็นเณรพู้นน่ะ
โอ้ ครับ
เฮ็ดจั่งใดอั่นไปหาเพิ่น ก่อนเพิ่นสิเสียเพิ่นก็สั่งความไว้ อัน
สั่งว่าจั่งใดครับ
สั่งไว้ กับอาจารย์อยู่หั้นล่ะ
ครับ
เพิ่นว่าเห็นบักแดงมาบอกบักแดงไปหานี่เด้อเพิ่นว่า
ครับ
ผมก็เลยบ่ได้ไปหาเพิ่นจักเทื่อ
ครับ
เพราะผมบ่เมือจักเทื่อ
ครับครับแม่นอยู่ครับ
บัดนี้เมื่อวานนี่
โอ้ครับ
ครับ
เขาว่านี่ อาจารย์จมหาเด้อนี่
ครับ
นี่เบิ่งอยู่ผ้าคลุมเด้อนี่
โอ้
เพิ่นเอาผ้าคลุม อันนี้มานะครับ
ครับครับ
เอาออกจากกันหม้องเพิ่นนั่นอยู่นะ
ครับ
เอาออกมาให้ผมเบิ่ง
ครับ
นี่นะ อาจารย์เจ้าไปแล้วนะ
เพิ่นมาให้โชคเนาะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าอันผมก็ไปเห็นอยู่ในผ้าคลุม
ค่ะ
อัน ผมก็เปิดเบิ่งเนาะ ที่จริงผมก็จะสินุ่งห่มพู้นน่ะ
ครับว่าสิเอามาห่มเลย
ในใจ อยากห่มเด้อน่ะ
อืม
แต่ว่าเราก็บ่กล้าห่มของเพิ่น
ครับ
คือว่าเราเป็นศิษย์เพิ่น
ผ้าคลุมไปไสล่ะบาดนี้
ผ้าคลุมเพิ่นก็เก็บไว้คือเก่าครับ
อืมเก็บไว้คือเก่าเนาะ
ครับเพราะว่า
ครับ
สัญลักษณ์ไว้หั้น
ครับๆ
เพราะว่าไผถามปู่หนูปู่หนูนะ
ปูหนู
ครับ
ครับ
เพราะว่าให้เขาเบิ่ง
ครับ
นี่นะเหลือแต่ผ้าคลุม
อืมครับๆๆ
เพราะว่าอยากให้เขา พี่น้อง อันชาวบ้านชาวหยังเขาไปถามนะ
ครับ
คืออาจารย์ไปนี่ อาจารย์ก็ไปถามหาหลวงปู่หนู
โอ้ครับๆ
แต่ว่า เขาก็สิบอกให้อาจารย์ฟังว่านี่แหละเห็นแต่อันนี้แล้วผ้าคลุมนี่ล่ะ
อืม
บัดนี้ ไผไปถามก็ว่าเห็นแต่ผ้าคลุม
ครับ
บัดผมไป เขาเอาผ้าคลุมออกมาให้เลย
เห็นเลย
ครับ
ตัวใดครับเห็นตัวใด
27ครับ
27 อืม
ครับ
สามตัวเห็นบ่ครับ
บ่ครับ
โอ้เพิ่นขึ้นเพิ่นให้โชคสองตัวเนาะ
ครับผม
อ้าวลองเบิ่งครับ FC แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพราะว่า พ่อแดงก็เป็นลูกศิษย์บวชมาแต่น้อยๆแต่เณรพู้นล่ะ
ครับ ครับผม
แต่ก่อนก็บ่ทันได้แต่งงานแต่งหยัง
ครับ
อ้าว มื้อนี้มีโชคใหญ่แล้วถือว่าโอกาสดีอันนี้บ่ได้ฝัน
บ่ครับ
เห็นจะๆคาตาเลย
เห็นคาตาเลย
อ้าว
ครับ
อยู่ในผ้าคลุมเพิ่น
อาครับบ่าวแต้มพารวยถามเลยครับ มาบนคนอีสาน
แต่ว่า ศิษย์ไปนำกันนี่ห้าคนว่าติบ่ครับ
ครับผม
เห็นแต่พ่อแดงผู้เดียว
อุ๊ยแน่ๆๆๆลืมเพิ่นอายุเพิ่นจักปีครับพ่อแดง
ครับ อัน
อายุหลวงปู่
อายุ70กว่าแล้วครับ
โอ้แต่จำบ่ได้เนาะ
ครับ
โอ้โหแต่ว่า70กว่า
ครับ
ครับเอ้าก็บ่เป็นหยังหรอกเพราะว่าเห็นเลขแล้ว
เพราะว่าเห็นอยู่ผ้าคลุมเพิ่น
ครับ
เพราะว่าอั่นไปฮอดผู้เพิ่นแทนนั่นหลวงปู่หนูนี่เพิ่นว่าเอาผ้าคลุมหลวงปู่หนูเราเคยถอดเจ้าแดงว่าซั่นนี่เด้อผ้าคลุมหลวงปู่หนู
ครับ
เพิ่นก็จมหาเจ้าอยู่เจ้าหั้นบ่มาหาเพิ่นจักเทื่อจนเพิ่นตายหนีจาก
ครับ จน
เฮ็ดจั่งใดซั้น
มรณะ
ผมอั่นก็เลยบอกอั่นเจ้าอาวาสวัดใหม่คนใหม่น่ะ
ครับ
เลยว่าโอ้ยากหลายครับ ผมยากหลายว่าซั่นบ่ได้มาดอก
อืม
มามื้อนี้ก็พอดีเฮ็ดบุญหาปู่หนูว่ะ
ก็เลยได้ไป
ครับก็เลยไปเฮ็ดนำเพิ่นเลย
โอ้ ครับโอ้ดีหลายดีหลายโอ้
บัดนี้เขาก็โยนผ้าคลุมมาให้ผม
ครับ
เอานี่ อาจารย์เจ้า เอามาให้ข้อยเฮ็ดหยังว่าซั่นผมเลยว่า
<chuckles>
เอาเพิ่นสั่งให้เอาให้เจ้าเบิ่ง
ครับครับครับ
ผ้าคลุม
ให้ดูแล
ครับ
โอ้ยสาธุสาธุ
ก็เลยเบิ่งผ้าคลุมเพิ่น
ครับ
ก็เลยเห็นเด้อยู่หั่น
ครับ
7อัน27
27 อ่ะโอเค27กับ27ครับ
ครับ
FC เนาะครับมีหยังเพิ่มเติมอีก
บ่มีครับ
อ่ะบ่มีครับมีซ้ำนี้เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขของพ่อแดงกับเลขผีหัวขาดครับ FC ครับขอบคุณครับพ่อแดงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพ่อแดงครับ
ครับผม
ตัวเลขของพ่อแดงครับ FC เนาะเห็นเลขในผ้าคลุมตัวแดงจึงคืงว่าซั่นครับเห็นชัดเจนครับแต่ลูกศิษย์ลูกหาไปนำกันน่ะแนมบ่เห็นครับมองไม่เห็นเห็นแต่พ่อแดงครับเป็นเลข27 2772ให้กลับกันนำจักหน่อยเนาะแล้วก็ครับ FC อันนี้บ่ได้ฝันเด้อครับนี่27นี่บ่ได้ฝันเห็นจะๆคาตาว่าซั่นครับแล้วก็อีกคลิป2นี่ครับคลิป2นี่ฝันเห็นปู่เจ้าที่มาบอก16 16แล้วก็ไปนั่งสมาธิครับอยู่กลางป่าช้าลึกขอเลขกับผีหัวขาดนี่เป็น365 2ตัว73ครับ FC งวดวันที่1สิงหาคมครับ FC ขอให้มีโชคใหญ่กับพ่อแดงเนาะโชคโชครวยๆถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ครับรวยต่องวดครับ FC มื้อนี้ครับ FC มื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด กับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุ